Maxi Lift ยกกระชับผิวโดยไม่ต้องผ่าตัดกระชับผิวที่หย่อนคล้อย ย้อนวัยผิวให้กลับมาดูเต่งตึงเรียบเนียน มีปัญหาผิวหน้าที่ไม่เต่งตึงหย่อนคล้อยแล้วก็ไม่กระชับ รู้สึกว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ง่ายด้วยอายุที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่เตยก็เริ่มศึกษานะคะ วิธีที่จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดูเนียนกระชับอยู่ตลอดเวลาจนได้มาเจอกับ Maxi Lift ของ Pimtara Estetica นั่นเองค่ะ ดูรีวิวครั้งแรกแล้วเนี่ยรู้สึกถูกใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยากลองทำมากๆเลย ส่วนขั้นตอนจะเป็นยังไงนะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าระหว่างทำเนี่ยไม่เจ็บเลยนะคะ จะมีความรู้สึกเหมือนสั่นๆ แล้วก็กระตุกนิดหน่อย และที่สำคัญก็ไม่บวมด้วยนะคะ แล้วสิ่งที่เห็นผลได้ทันทีเลยเนี่ยคือใบหน้าใบเตยดูเรียวกระชับมากขึ้นนะคะ ใบเตยจะคอยอัปเดตผลการเปลี่ยนแปลงอีกทีนะคะ ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย